สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งนะครับ ว่าสาวขวัญสิเฮ็ดหยังสู่กินมื้อนี้ นี่มาเบิ่งกันเลย ขนมจีนน้ำกะทิตีนไก่ นี่ครับ อันนี้ก็ส่วนผสม ก็สิเป็นพริกแกงที่เราปั่นแล้วก็ตำบักพริกแล้ว อันนี้สาวขวัญเพิ่นก็สิโคเลให้มันเข้ากัน มา เราก็สิมาใส่เลย ใส่พริกแกงลงไปก่อน ขั้นตอนแรก สีให้มันออกส้มๆงามๆเนาะครับ ใส่ลงไปเลย มื้อนี้ก็เกิดข้อผิดพลาดจักหน่อยเนาะ ลืมเปิดไมค์ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมน้ำตาล ถ้าผู้ใดกินหวานก็ใส่หลายนะครับ ถ้าผู้ใดกินบ่หวานก็ใส่น้อยเอา แต่สาวขวัญเพิ่นกินหลาย กินหวานหลาย ก็เลยต้องใส่น้ำตาลหลายๆ แต่เราก็สิไปขัดบ่ได้ เพราะว่าเราบ่ได้เป็นคนเฮ็ด ขั้นต่อไปก็สิเป็นผงชูรส แป้งนัว ใส่น้อยเดียวพอ ใส่นิดเดียวนะครับ แต่ใส่สองเทื่อ แซ่บคือเก่า ต่อด้วยรสดี อันนี้คือขาดบ่ได้ เฮ็ดเมนูหยังก็อย่าต้องใส่รสดี ใส่ลงไปเลย โอ้ สีเริ่มงามแล้วครับ อืม คือขาวแท้ นี่ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็สิใส่ลูกชิ้นปลา ใส่ลงไปเลย ใส่เบิดนั่นละ เออ <laughs> ตีนไก่เปื่อยๆนะครับ นี่ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาด เราก็ต้องเฮ็ดกินเองเนาะ ขั้นตอนสุดท้าย อันนี้จะเป็นน้ำกะทินะครับ เพราะว่าถ้าใส่กะทิก่อนมันสิแตกมัน เราต้องใส่สุดท้าย แต่ก็สูตรไผสูตรมันนั่นแหละ ไผอยากใส่ก่อนใส่หลังก็ได้ แล้วแต่ แล้วก็ใส่ อันนี้เราสิปิด ปิดแก๊สก่อนเนาะ แล้วจั่งมาใส่ผัก อย่าตัดนิ้วเจ้าของเดะ นี่คนให้มันเข้ากัน เบิ่งสีครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าแต่ตีนมันเปื่อยแบบคักๆจักหน่อยพู้นล่ะ
นะครับเราก็มาเบิ่งขั้นตอน การต้มเส้นข้าวปุ้นครับ ปล่อยให้น้ำเดือดๆจักหน่อย แล้วก็เราก็ใส่เส้นลงไปเลย โอ้หม้อน้อยนะโพดเนาะ
บ่น้อยดอก แล้วมันก็สิยุบ
หยิกๆลงไปในจักหน่อย เออ โอเค
ถ้าเส้นมันอ่อนแล้วมันก็สิไหล
ครับ เส้นข้าวปุ้นตัวนี้เราก็สุกแล้ว มาเราสิมาเทกันเลย เทเลยบะอืมสวัสดีรับส่งต่อบัดนี้ นี่เรียบร้อยแล้ว ปลาตีนก็เปื่อยขนาด โอ้ เป็นตากินขนาดเลย แซ่บๆพี่น้อง <laughs> มาพี่น้อง วันนี้เราก็สิมากินกันเลยนะครับ นี่มาเบิ่งน้ำข้าวปุ้นเรา สีสัน เป็นตากินบ่ โอ้ตีนไก่เปื่อยๆ มาบ่าวฤทธิ์ก็สิกินเลยบัดนี้ โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้อง อืม อืมลูกชิ้น อืมเอาเผ็ด
รสชาติ
แซ่บ เบิ่งตีนไก่จักเปื่อยบ่เปื่อยมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อืมเปื่อยคักขนาด อืม ทุกคนเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องบ่าวฤทธิ์เมืองสกลแหน่เด้อครับ กดเพื่อเป็นกำลังใจแรงใจให้กันเพื่อเฮ็ดคลิปหน้า อืม แซ่บๆ อืมบัดนี้ก็ ขอฝากช่องบ่าวฤทธิ์เมืองสกลแหน่เด้อครับ เข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งก็เข้ามากดติดตามนำเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้ ก็ขอ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวฤทธิ์แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ